สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับมิตซูดาวกระจายนะคะ มากระจายกันอีกเหมือนเคย แต่วันนี้เราจะมากระจายกับตัว Xpander สีดำสนิท Men in Black นะคะคันนี้มากับชุดแต่งที่เป็นชุดแถมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันแบบเร็วๆเลยว่าในเวลาซื้อรถถอยรถกับมิตซูดาวกระจาย 1 คันได้อะไรไปบ้างนะคะ 1 ก็คือจะได้ชุดแถมคำว่าสเกิร์ตรอบคันหมายถึงอะไรบ้างนะคะ หมายถึงในส่วนของด้านหน้าแบบนี้นะคะ ชายสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ที่ครอบไฟตัดหมอกตัวนี้แล้วก็ แบบนี้สวยงามมี daylight ด้วยนะคะ มี diffuser ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นชายสเกิร์ตด้านข้างซ้ายขวา อันนี้เราไม่แยกนะ เราเคยเห็นลูกค้าส่งมาให้ดูว่าอ๋อเขาแถมหลายรายการ 40 รายการ รายการที่ 1 สเกิร์ตหน้า รายการที่ 2 สเกิร์ตหลัง รายการที่ 3 สเกิร์ตซ้ายสเกิร์ตขวา อันนี้เราไม่แยกนะ เรานับเป็น 1 ชุดนะคะ คือชุดเดียวกันคือด้านข้างแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ แล้วก็จะมีด้านหลัง ด้านหลังของตัว Nexter ชุดนี้นะคะ สามารถเลือกท่อได้นะคะ ว่าอยากจะเป็นท่อลักษณะเป็นท่อกลมหรือท่อเหลี่ยม ตรงนี้สามารถเลือกได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ อันนี้คือความสวยงามของชุดแต่งรอบคันที่เราแถมให้ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลังเรามีให้ถึง 4 จุดนะคะ และในเรื่องของการเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็น คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือจับ scuff plate อันนี้เรามีให้อยู่แล้วนะคะทั้งหมดเลยมีให้ แล้วในเรื่องของจอด้านหน้านะคะ เรามีจอให้เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะคะ แล้วก็มีจอ เพดานให้ด้วยอีก 14 นิ้ว เพราะฉะนั้นกล้องบันทึกภาพหน้ารถมีให้ครบหมดเลย เป็นแพ็กเกจแถมทั้งหมดชอบแบบไหนคุยกันได้เลยนะคะ นี่คือจากดาวกระจาย โอเค วันนี้ 39,000 บาท ได้เลย ตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ